ผมแชร์ลงกลุ่มคนตาบอดแล้วครับ กลุ่มคนตาบอดมึงแชร์ให้กูได้ทุกวันแถมมึงไม่ได้แชร์จริงด้วยเนี่ยโอ้โห
Any ladies here that need saving?
เคลียร์คลิปไวมากเรียวมา
Here we go.
ผมตามเรียวมายากนะเดี๋ยวผมจะเก็บพุ่งไว้เพื่อพุ่งตามเขาสองสองที่เขาที่เขามีสองแดดอะ
It's good to spend some time with lower folks. Two. Ah. Hmm. Wow. Three.
เอาเฮ้ยมีคนแหลมครับผม
I'd wear a fedora, but they haven't invented them yet.
อ่ะมาดิแหลมใส่ แหลมเหรอ ฮะ แหลมเหรอ
Blood.
แหลมมาเชียวโอ้แหลมเหรอป่าโพซิชั่น
Well.
Ally has been defeated.
จะเข้าจากมาครับ แหลมมาเชียวจำผมได้ไหมบางอุ้ย
An ally has been defeated.
ป่าไม่โดนเฉยเลยอะไรวะเอ้าไม่โดนเฉยเลยแพนด้ามา
An enemy has been defeated.
แพนด้าไม่มีเลยครับแต่ผมตามแพนด้าเข้าเลนไปเลยครับ
Ah, relationships are such a bother.
เอ้าใครเขาให้มึงแพนด้ามาป่าเนี่ย
Enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
โอ้ย ไอ้พวกนี้อะไรวะเนี่ยอยากจะท็อปอยากจะเท่เอาตัวแปลกๆมาป่าเอาตัวแปลกๆมากลางโอ้ไม่ดูมาเจอผมก็เหนื่อยหน่อยนะ
An enemy has been defeated.
โอเคครับเรียวม้าพยายามดันเลนนะครับผมไม่ถึงห้านาทีเขาพยายามดันเลนเขาพยายามกำลังทำสิ่งที่น่าเหลือเชื่อขึ้นมาได้ได้ไปแล้วด้วย
An ally has been defeated.
โอ้โหผมนึกว่าเขาจะฟิกนะผมอุตส่าห์รอเขาฟิกอยู่จะได้พุ่งตามไม่มีหรอก
An ally has been defeated.
ยังไม่ห้านาทีนะครับเอ้าทุกคนทีมตึงนะตอนนี้ฝั่งหนูเขาเก่งอยู่นี่หว่าผมประมาทเอง
Ultimate. An ally has been defeated.
ก็มาตัดป่าตัดตัดทรัพยากรเขาก่อนครับไม่งั้นเขาไหลเรื่อยๆแล้วผมจะเล่นยาก รอฮุกตั้งนานไม่มีนะฮุกเพิ่งฮุกไอ้นี่ไปเวเลสไป เดี๋ยวผมจะต้องสกัดคนที่มาป้องกันป้อมบนนะครับแล้วก็เพื่อนป้อมบนเนี่ยจะให้ให้เขาได้ไปสกัดแล้วปับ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 
Team has destroyed a tower.
กระโดด โอ้ยแม่ง ไอ้ หอกหมดก่อนว่ะ
Ally
ดอกหมดก่อนผู้ผิดไม่ใช่หอก โอ้ต้องวิ่งหลบอะไรขนาดนี้วะเนี่ย
Bloodbath.
บัตรแบ็คครับผม florentino มันก็มันก็ยัง โหดนะ
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
โอ้ยมันเลือกที่จะทิม ไม่กด skill สองว่ามึงเล่นเป็นปะเนี่ยกด skill สองผมก็รอดแล้วผมก็จะได้หลบไงจุกตั้งงานยึกยักยึกยักเข้าไอติเชยโอ้โดน shutdown มันฟาร์มมันเคลียร์ creep ช้ามากเลยนะครับเห็นไหมฟอร์เรนอันเนี้ยผมเจ็บเจ็บสุดก็คือ skill สองนี่แหละ
That's good disposal.
ดอก skill หนึ่งหายไวยังไม่เจ็บเท่าไหร่ก็ยังพอโอเคเก็บดอกได้สองสองดอก แต่ skill สองเนี่ยผมเคลียร์ creep ไม่ได้อันเนี้ยความเสียหายเลยครับ ดอกหายไวมันยังแบบเออไม่เป็นไรถอยได้อะไรอย่างเงี้ยเล่นสองดอกก็ได้แต่เคลียร์ creep ช้าเนี่ยโอ้โหโคตรเจ็บเลย ส่วนใหญ่เห็นไหมว่าผมสสังเกตว่าผมจะเวทเวทหนักเพราะว่า creep lane มันผมผมไม่สู้สู้สู้ creep lane ไม่เก่งอ่ะ สู้ creep ป่าเก่งกว่า
An ally has been defeated.
ไอ้นี่แหลมนะครับผมผมปิดตูดละแม่เขาเพิ่มแม่เขารอดละ
Ultimate. An ally has been defeated.
มันยังกล้าไหวปะเนี่ยสติแตกไปละ
Kill.
มันก็ไม่ได้โกงมันก็แบบมันก็ไม่โกงเท่าแต่ก่อนแล้วอะครับเห็นไหมผมทำอะไรก็มันก็แบบโอ้ ไอ้ถ้า ulti ก่อนรอด
Enemy ultimate.
พูดจริง ulti ก่อนรอด
Let the dance begin.
ผมอยากเคลียร์ wave นี้นะแต่ก็เดี๋ยวจะไปปิดไปปิดให้เพื่อนก่อนนะครับปิดตูดให้เพื่อนก่อน เดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่ทันไฟนะครับ แม่งเอ้ยไม่ได้นี่อีกแล้ว จะดึงไปทำไม
Invented them yet.
ไม่ได้ mega ไม่ได้ไม่ไม่ได้ pentakill อ่ะ mega kill เสียดายเลย
Your team has destroyed a tower.
It's good to spend some time. Let the dance begin.
เฮ้ยเลิกที่จะโดดผมเหรอ เอา Oh no! โดนหอก โอ้พลาดโดนหอกช็อตเดียวเหม็นเลย โอ้พลาดโดนหอกเฉย
It's good to spend some time with
ลำยับครับลำยับ
Here we go.
ไม่ตายว่ะ โอ้ยนั่นไม่ตายอ่ะ แต่หนีได้ไม่ยอมหนีแกรีมิกโอ้เป็นอะไรวะหนีได้กูไม่ยอมหนี คิดไปเองหรอมั้งเขาก็แค่เพิ่งผ่านครั้งแรกคิดเองหรอมั้ง ไม่เป็นไรนะครับคุณ นิวแทนนะครับผมคุณนิวแทนไม่เป็นไรนะครับไม่มีใครเห็นเลยครับคุณนิวแทนไม่มีใครเห็นคุณเลยครับ
Whom do I have a date today?
ผมไม่มี flicker ด้วย เห็นไหมว่ามันไม่ได้มันทำอะไรไม่ค่อยได้เห็นไหม จริงๆผมควรจะเกี่ยวได้ถึงสามตัวสองตัวอะไรมันก็ได้แค่ตัวเดียว ประเด็นไม่ได้อยู่ที่เกี่ยวสองเกี่ยวสามนะครับประเด็นคือแม่งต้องวิ่งหนีผมฟอร์เรนมันมันบังคับให้ทุกคนต้องวิ่งหนีนะครับ
Fairest lady, thy lips are like, um, whatever, I'll finish this later.
Your team has destroyed a tower.
ผมจะรอเล่นจังหวะสองนะครับ
Any lady.
An enemy has been defeated.
อุ้ยเอาโดนอะไรตายต่อยมาตั้งไกลแล้วอ๋อโดนมากังก้าโอ้แรงเกิน อ้าว สุดยอดว่ะทีมเคจัดไปอีกหนึ่งดาว โอ้ยปวดหลังเกิน สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับผมอ่ะ ใครที่เข้าเพิ่งเข้ามาใหม่นะผมฝากกดติดตามไว้หน่อยนะครับฝากกดติดตามเพจเพจของผมหน่อยครับเบคอนรีมิกนะครับผม อ่าเดี๋ยวนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับอ่ะสนุกไหมสำหรับ florentino ก็ดูเอาเองแล้วกันว่ามันเก่งหรือไม่เก่งนะส่วนตัวผมคิดว่ามัน มันเคลียร์ creep ช้าอันนี้คือจุดจุดที่มันโดนหนักที่สุดนะครับส่วนอื่นๆไม่ค่อยมีผลอะไร นะเรื่องดอกหายสามวิอะไรเงี้ยไม่ค่อยมีผลอะไรมีผลตรงที่เคลียร์ creep ช้านั่นแหละ อันนี้ผมพยายามปิดจุดก็คือผมพยายามเวทเขาบ่อยๆนะครับก็คือไปเคลียร์ ไม่เน้นเคลียร์หมู่เน้นเคลียร์เดี่ยวคือเคลียร์ creep ใหญ่ของป่าเขานะครับ โอเควันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้หน่อยนะครับผมวันนี้ผมไปแล้วทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ